Allianz อยุธยา เปิดตัวแคมเปญ Get Fit 90 Days Challenge ฟิตเพื่อพร้อม พร้อมทุกเกมพลิก Allianz อยุธยา จับมือซุนโตและ Absolute Boutique Fitness Studio เพื่อส่งเสริมคนไทยให้สุขภาพดี เปิดตัวแคมเปญ Get Fit Challenge ชวนคนไทยร่วมภารกิจออกกำลัง ผสานเทคโนโลยีดิจิทัล 90 วัน สร้างความฟิต จัดเต็มด้วยกิจกรรมด้านสุขภาพ ทั้งการออกกำลังกาย แนวคาร์ดิโอ โยคะ พิลาทิส และการปั่นจักรยานเวิร์กช็อป และ Challenge ภารกิจชิงรางวัล หวังเป็นกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทย เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดี เพิ่มความฟิต พร้อมรับทุกเกมพลิกของชีวิต พัชราทวีชัยวัฒนะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานบริหารงานลูกค้า บริษัท Allianz อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน กล่าวว่า Allianz อยุธยาประกันชีวิต เป็นผู้นำเรื่องการให้ความคุ้มครองสุขภาพของไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราไม่เพียงให้บริการด้านผลิตภัณฑ์ประกันชีวิต และสุขภาพเท่านั้น แต่เรายังมุ่งให้ความรู้ด้านการใช้ชีวิตแบบสุขภาพดีทั้งกายและใจ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ Healthy Living ที่ปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า 200,000 ราย โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นให้คนไทยหันมาดูแลสุขภาพก่อนเจ็บป่วย ด้านคุณเบญจพร การุณกรสกุล ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหาร Absolute Boutique Fitness Studio กล่าวว่า เรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Get Fit ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยในการเริ่มต้นดูแลตัวเอง สร้างสุขภาพกายและจิตใจให้ Fit and Firm ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจของเรา ด้านคุณสุขพงษ์สหัสนันท์ผู้จัดการทั่วไปแบรนด์ซุนโตกล่าวว่า ปัจจุบันซุนโตเป็นหนึ่งใน device และแอปพลิเคชันที่มี community ของผู้ออกกำลังกายและรักสุขภาพอยู่จำนวนมาก โดยเราเชื่อว่าการเข้ามาร่วมแคมเปญ Get Fit จะสามารถช่วยในการขยาย community ของกลุ่ม Healthy Lifestyle ได้ในวงกว้างมากขึ้น โดยเรามี Suunto App ที่จะมาช่วยให้การออกกำลังของคุณมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่เริ่มจริงจังกับการออกกำลังกาย และต้องการข้อมูลเชิงลึกมากขึ้น ส่วนผู้ที่ยังไม่มีนาฬิกาออกกำลังกาย ก็สามารถดาวน์โหลดแอปมาเพื่อบันทึกกิจกรรมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ภายในงานยังได้มีการแถลงข่าวเตรียมความฟิตให้พร้อมกับ Allianz Ayudhya World Run Thailand Series 2024 World Run World Heritage วิ่งย้อนรอยเมืองประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา Allianz อยุธยา ร่วมกับ Lace Up Work ประกาศความพร้อมเตรียมจัดงานวิ่งแห่งปีที่ทุกคนรอคอย Allianz Ayudhya World Run Thailand Series 2024 ภายใต้แนวคิด World Run World Heritage งานวิ่งของคนรักโลก อนุรักษ์มรดกไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม เชิญชวนนักวิ่ง วิ่งย้อนรอยประวัติศาสตร์ ในบรรยากาศสุดคลาสสิก ชิมอาหารเลิศรส และช็อปสินค้าท้องถิ่นวันที่ 16-17 พฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์ท่องเที่ยวอยุธยา ศาลากลางเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็สำหรับ Allianz อยุธยา World Run ปีนี้นะครับเราปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับจากเดิมที่เราจะไปใน พื้นที่ที่เป็นเมืองรองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามนะครับทีนี้เราปรับรูปแบบใหม่นะครับก็เพิ่มความตื่นเต้นความสนุกสนานเข้ามานะครับเราจะไปกันที่พระนครศรีอยุธยานะครับก็เมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับไปวิ่งในรอบเมืองเก่านะครับระยะทางยังคงเป็น 21 กิโลเมตรที่เราวิ่งในแบบมาตรฐานนะครับ 10 กิโลเมตรนะครับที่เพิ่มเติมก็คือ 5 กิโลเมตรสำหรับ นักวิ่งระยะสั้นนะครับแล้วก็ยังคงมี fun run 3 กิโลเมตรนะครับในวันเสาร์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานวิ่งนะครับที่มีความครบเครื่องนอกจากเส้นทางที่สวยงามการจัดวิ่งในแบบมาตรฐานนะครับมีเรื่องของความสนุกสนานนะครับเรื่องของอาหาร full เต็มที่นะครับเรื่องของ entertainment เรามีมินิคอนเสิร์ตนะครับในหลังจากที่ในการวิ่ง fun run ในวันเสาร์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกงานวิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องติดตามที่สำคัญที่คือ ในมิติของสิ่งแวดล้อมเรายังคง เน้นย้ำในเรื่องของการเป็นงานอีเวนต์วิ่งที่ เราจะจัดการเรื่องขยะต่างๆให้เต็มรูปแบบนะครับเป็นในด้วยคอนเซปต์ของ Zero Waste to Landfill นะครับซึ่งเราทำได้อย่างดีเยี่ยมในปีที่แล้ว แล้วเราก็พัฒนาปรับปรุงและดำเนินการต่อไปอย่างดียิ่งในปีนี้ด้วยนะครับครับ
TikTok Shop เซ็น MOU ร่วมกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เดินหน้ายกระดับ SME ไทย ดึงจุดแข็ง Shoppertainment ติดปีกผู้ประกอบการ TikTok Shop Solution E-commerce ชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดินหน้าส่งเสริมนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทย ประกาศลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ สานต่อพันธกิจสำคัญ 3 ด้าน ที่มุ่งมั่นยกระดับศักยภาพธุรกิจท้องถิ่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok Shop อย่างยั่งยืน ได้แก่ 1. สนับสนุนธุรกิจท้องถิ่น เพื่อปลดล็อกโอกาสยุคเศรษฐกิจดิจิทัล 2. ขยายศักยภาพเข้าถึงการเรียนรู้และพัฒนาตนเองบนแพลตฟอร์ม TikTok Shop และ 3. สร้าง community เพื่อรองรับและพัฒนาไปสู่ Smart Economy นางอรมน ทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ หรือ DBD เปิดเผยว่า TikTok เป็นหนึ่งในพันธมิตรแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซสำคัญของ DBD ที่ผ่านมาเราได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก TikTok ในการมาช่วยโปรโมทโครงการพัฒนาทักษะเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ แบบ Shoppertainment ที่สร้างความบันเทิงผ่านการไลฟ์ขายสินค้าไปพร้อมๆกัน ซึ่งการลงนามบันทึกความร่วมมือล่าสุดครั้งนี้ ตอกย้ำถึงทิศทางการดำเนินงานร่วมกันในขั้นตอนต่อไปในปีนี้ ที่เราจะเร่งพัฒนาทักษะดิจิทัลใหม่ๆ อย่างเข้มข้นขึ้น ผ่านเวิร์กช็อปทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ในภูมิภาคต่างๆ โดยผนวกรวมเข้ากับ 2 โครงการหลักที่กรมได้ดำเนินงานมาก่อนหน้านี้ร่วมกับ TikTok ได้แก่โครงการ Digital Village BCG ชุมชนออนไลน์นวัตกรรมรักโลก และ Online Marketing Genius หรือ OMG ที่กรมจัดมาครบ 4 ครั้ง ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากร้านค้าออนไลน์ และผู้ประกอบการเข้าร่วมมากกว่า 2,500 ราย นางชนิดาคล้ายพันธ์ Head of Public Policy Thailand TikTok กล่าวว่า TikTok มุ่งมั่นสนับสนุน Smart Economy ตามนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัล โดยยึดแนวคิด TikTok for Smart Economy Smart People and Smart Environment เราร่วมมือกับ DBD มาตั้งแต่ปี 2565 เพื่อ Upskill ทักษะดิจิทัลใหม่ๆ ให้แก่ SME และได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี ทำให้ SME มีรายได้เพิ่มขึ้น และใช้แพลตฟอร์ม TikTok Shop อย่างสร้างสรรค์และเต็มประสิทธิภาพ การลงนาม MOU ในวันนี้เป็นหมุดหมายสำคัญในการร่วมกันผลักดัน SME ไทย ให้เติบโตบนแพลตฟอร์ม TikTok Shop และแข่งขันได้ในตลาดอีคอมเมิร์ซที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ดึงญาญ่า อุรัสยา และต่อธนภพเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Life Ready Enjoy ชีวิตได้ไม่มีห่วง หนุนคนไทยวางแผนชีวิต บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน ตอกย้ำจุดยืนการเป็นผู้นำธุรกิจประกันชีวิตและสุขภาพ เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาใหม่ Enjoy ชีวิตได้ไม่มีห่วง สำหรับแบบประกันตลอดชีพ Life Ready ที่มอบความคุ้มครองชีวิตจนครบอายุ 99 ปี ลูกค้าสามารถเลือกระยะเวลาชำระเบี้ยได้หลากหลาย ให้คุณเตรียมพร้อมวันนี้เพื่ออนาคต พร้อมเปิดตัว 2 พรีเซนเตอร์ คุณญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บัน และคุณต่อธนภพ ลีรัตนขจร เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีการวางแผนชีวิตที่ดี พร้อม Enjoy กับชีวิต คุณบุภาวดีโอวราริน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคล และภาพลักษณ์องค์กร และการสื่อสารองค์กรบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน กล่าวถึงการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาใหม่ในครั้งนี้ว่า
ค่ะก็ภาพยนตร์โฆษณานะคะ Life Ready Enjoy ชีวิตได้ไม่มีห่วงนะคะ เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณญาญ่าอรุษยาสเปอร์บันนะคะแล้วก็คุณต่อธนภพนะคะรัตดีรัตนขจรนะคะสองพรีเซนเตอร์ใหม่ของทางบริษัทเรานะคะก็ซึ่งเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีการวางแผนชีวิตที่ดี แล้วก็พร้อม enjoy กับชีวิตนะคะก็ได้มาร่วมแสดงภาพยนตร์โฆษณานะคะในชุดนี้กับเรา ซึ่งภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เนี่ยเราก็ได้มีการเล่าเรื่องราวนะคะผ่าน 2 ตัวละคร ซึ่ง เขาสามารถที่จะ plan ชีวิตได้นะคะเป็นอย่างดีแล้วมีความพร้อมที่จะทำให้เขาสามารถที่จะ enjoy กับชีวิตได้แบบไม่มีห่วง เพราะเขาสามารถออกแบบชีวิตได้กับแบบประกันตลอดชีพ Life Ready ที่คุ้มครองยาวนานตลอดชีพ พร้อมที่จะสามารถวางแผนที่จะชำระเบี้ยได้ตามที่ต้องการอีกด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะคะในโฆษณาตัวนี้เนี่ยยังได้แสดงให้เห็นถึงว่าบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเนี่ยได้คอยอยู่ที่จะคอยสนับสนุน แล้วก็คอยช่วยเหลือ แล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไปด้วยค่ะ